Let's fight together.
แม่นบ่
จะทำเกียร์โอเค
เครื่องเราก็ซื้อใหม่เดะ ถ่านเป็นดำดำแหม อยู่ อั่น ดาด อยู่ขั้วลบอะ ดำ ดำ บอกเลย
ลงอะไรมา
เออปืนใหม่ก็ได้การอยู่เดะปืน
ปืนยังปืนไหม
คนภาคเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจ
คนบ้านเดียวกัน
โดดโดดลงไปเลยมันจะสรุปหมอไป พามึงนี่ลงตรงนี้ พยายามลงตรงนี้
Watch out!
หัวหัวหัว
เอ้ย
ตุ
บ่ได้จุ้มกันซ้ำ
โอ้ยทุกคน
โอ้ย
อย่า อย่า
ร้อย
อย่าเยอะ โพดเลยบักปอบมึงอย่าแล่นไปจั่งซั้น อยู่หั้นมีบักห่ามึง นี่ ละ ลงใต้บ่
Help!
โอ้โฮ้ย ๆ ๆ หลังมา หลังมา
Awesome.
ไปเล่นก่อนทางหลังมา วะ ก็กูว่าสิแล่นไปช่วยมึงหั้นยิงบักห่านี่ มายิงกูเสย
Thank you.
เป็นคล้ายคล้ายด่านก่ออวกาศลอยตัว
ยัง
เอ้า
อยู่ที่สามพูดของเป็นมาจัดเลย
อ๋อ นี่นี่ดาดฟ้านี่
Marked a location.
หือ น็อกบ่มึง ฮะ
Awesome.
อ๋อ บักอันนี้นี่เองยิงกู นั่งมั่งบ่มึง นั่งมั่งบ่มึง ฮะ เปิดเอิ้นเลย มาดิ มาให้มันเบิด เออ เอาทักแข่งว่าเอามาให้มันเบิด
เพราะว่ามันออกทางไหนครับออกเลย
ไปยิงมันดิ
ถอดทำไมบ่
Awesome.
โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เจอข้อยตัวนี้ตายผู้เดียว
อุ้ย
ต้องหาหมองรบดีๆแรกแล้วมั่ว เหลือโสดเหลือเหลือห้องเหลือคนไหนสองสามเหลือสามคนครับ
เหลือสาม เหลือสามคนครับ มา มาได้
มีฟังคุณเนาะครับ
โอ้ มัน มันยิงสัก
โอ้แล้วขึ้นตรงนี้ได้ไหมสวยด้วยว่ามุมสุดสวยว่ะ
โอ้ อื้อฮือ
นะครับ เดียว
อือ น็อกไป
เปิดครับ
Awesome.
อุ้ย
มาแล้ว ที่เรามีคิงเนี่ย คิงออฟเดอะแมท
เฮ้ย
มีสามชีวิตพู้นตัวนี้ตัว
เมียนี่ขาดที่ ไปแล้วไปอีกสามมูสุปี
เฮ้ย คือชีวิตรอด
เปิดซอง ของแท้แล้วเพื่อน
โอ้นครับ เบอร์สามพุ่นมันยิงผู้เดียว
Watch out!
ใจยังครับ นะครับนะครับนะครับ
Watch out!
อุ๊ย อยากเล่นปืนกระบอกนี้อะ เอามาดิ
เฮ้ยผมไม่ได้หัวใจโอ้โหพัน
อ้าว ซวยแล้ว บ่ได้กระสุนปืนโอ้โฮ
อะไรนะแต่ชุบเอานะครับ ตรง ตรงนี้ตรงนี้
Watch out! Marked a location.
ตรงนี้ครับตรงนี้
มีคนอยู่เด้อในนั้น
เสียงคือจั่งมีรถ
แต่ชุบเอาเนี่ย
แม่นบ่
ลันไปครับ ไปยงยงยงช่าง
อยู่ airdrop เพียบเลย
ตาย
ยงบนยงบน
พลาด พลาดแล้วบัดนี้บ่มีกระสุนปืน เก็บกระสุนปืนบ่ทัน
ยงบนปะต่อยงช่าง
เอ้ย ขับรถ
ยกพูดตก
Awesome.
ขับรถบ่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเวลาสิเข้าแล้ว
หลวงพ่อสั่นระฆังฉันเพลแล้ว
มีไม่ถูกหนึ่งเลย
เฮ้ย
ใช่ปะ
Awesome. Marked a location.
หลังคาหรือเปล่าหัวใจเขาไปไว้เฮ็ดหยังไอ้ตัว
โอ้คาบ่วะ
หนักไปตัวหนึง
เอ้า คือออกจากตรงนี้บ่ได้บาดนี้
Help!
ไอ้ต้นเจ็บ
Help!
โอ้โหเนาะโอ้โหหมุนยิ่งมากเพื่อนช่วยผมหน่อยเราเราชุบหน่อยเขา
Watch out!
ทัน ขอให้ทัน
ครับไอ้มองน้องว่ามีใบดับเดียวกับผมชุบเขาบางสารชีวิตมาปั้นอยู่เด้วางทึ่งนะครับนอกลบดีๆในยิ่งหลายดีเด้ทางมุมไม่ดีอะ
โอ้ โซ่ เอามันหม้องนี้ล่ะครับไปบ่ทัน
เอ๊ะ โอเคครับผมครับที่สเก็ตกับผมมีสเก็ตแล้วเออเพิ่มหาบักสบายบ่
นี่ครับยาครับ เฮ้ย อย่าฟ้าวยิงดิ
งงยังงงอยู่ ยังบ่ทันได้อันนั้น
Thank you.
เขาที่ใครว่าบอสบอสได้ซ้ำผมผมบอสให้ซ้
Watch out!
เดี๋ยวนะ รถ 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 รถใช่เปล่า
ำบทแม่งซ้ำบท
บ้าเอ๊ย กระสุนแฮ่งบ่มีอยู่
ผมยังพี่ปะ
นี่ปืนไม่นะไอ้ต้นน้ำมูนี่
เออ บอกจุดไม่เลย
มันบ่แม่นปืนใหม่ดอกครับ
มันเป็นแบบ
มันแค่ มัน มันแค่เป็น พี เก้าสิบ อัปเกรดมาซื่อ
โอ้พี่ก็สิบแต่งสิ
แม่นครับ แม่น
พี่ก็สิบแต่ง
มาถามอย่างนี้ไหมครับ
I'm recalling a teammate.
คนละ
เหมือนมันเขียว
มันก็แค่แต่งมาให้เราครบซื่อซื่อ
Thanks.
แต่เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยน มันเปลี่ยนสโกปให้เราได้
กระสุนกระสุนนี่ผมมีไว้กระสุนยิงพี่ผมมี
มันใช้ มันใช้กระสุนบ่ได้เดะ คันปืนกระบอกนี้มันต้องใช้กระสุนของมัน สองร้อยนัดบ่ที่จำบ่ผิด น่ะ สองร้อย ไปแล้ว
เสียงกลางร่มก็ยังพี่ซี่เลยวะ
ภาพมันสวยขึ้นนะอืมเห็นนะ
ดี เอ็ม อาร์ อยู่ในกระเป๋า ดี เอ็ม อาร์ อยู่ใน อั่น กล่อง
เฉพาะ
เสาชุบยิงกันอยู่
รู้สึกว่าภาพมันนวลภาพภาพมันงามขึ้นเนาะ
Marked an airdrop.
อืมผมจริงครับ
ใส่บ่เป็น มันก็แค่กางซื่อซื่ออะนะ เออ กางแล้วมันก็ขี่ไปซื่อซื่อ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มันขี่เร็วนะครับ
เนี่ย
แรงสองคน
เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ด
นี่ครับนี่ครับมัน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 เบิดนะครับมันยังเบิดนะครับ
เอ้า เอ้า ล่าสุดหาแนวเล่นแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
ต่อไปแล้วมั้ง
โอ้ ผมก็หลายอันโพด
เราไปต่อ
อยู่ตารางพี่
มามามา
มันยิงคนเทิงๆได้บ่
เฮ้ย
แต่นี่ยกฟุตซอลนี่ไงยก
ได้ครับได้ได้
ฟุตซอลนี่ไหนครับ
ไอ้ต้น
เฮ้ย น้อง เออ มันนี่ ลากเนื้อเด้อ
ไป
โอ้ ยิงได้จั่งใดวะยิงบ่ได้เดะล่ะอ้าย
โอเค ยิงเลยบ่ปืนไหนยิงเลยบ่ถ้าปืนเบสบอล ปืนยูพี่ ต้องตามใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดถึง
ใช่
สูโพดมัน
กระฉูดวะ
เท่านี้เท่านี้
ผมไปแล้ว อื้อ ใส่แท็บวาร์ปพร้อมอื้อ
เอามันใช้ทางนอกได้อยู่บ่ครับเนี่ย ตอนผมใช้มันบอกให้ใช้ได้ทางใน ถึงในเมือง
อันไหนครับแท็บ อันแนววาร์ปน่ะบ่ครับ
แม่นขวาขวา
อะไรน้อง ยิงพี่ทำไม นะ
ไปแล้วโอ้ยเอาโอ้ยเอาเอา
Awesome.
โอ้ย เขาวงแล้ว เขาวงแล้ว ไปแล้ว อืม
โทษที่เจอตีนเมื่อกี้
<chuckles>
ไปได้เก็บแอร์ดรอปอยู่ ไปเห็นได้เสียมือมัน
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอระเบิดฟุ้งฟิ้งกูเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ได้ใส่แท่นวาร์ป ไปด้วยแหน่
ซึ่งมันเป็นกระตุกกระตุกแหลกๆอยู่อะ
ตาไล่ครับเดี๋ยวมันเห็น อะไรบอกไอ้บเด็กเลย
บ่รู้ว่าภาพมันเป็นหน่วงๆบ่สำหรับข้อยเดะ
ภาพมันเป็นงานมาก่อนนะว่าเมื่อคืนนอนตีสามเมื่อคืนอ่ะ เรื่องนั่งห้องมันกูหลับเราเล่นเกมเด้เล่นคอม
ผู้ใด ผู้ใดมันคือ กูอาจจะยิง กูอาจจะยิงนอกวง
ตอนนี้
ไปแล้ว วงมาแล้ว บ่แล่น
เดี๋ยวมันเห็น
ก็ม่วนอยู่ดอกแต่เรายังบ่ชินซื่อซื่อ
เดี๋ยวมึงเจอระเบิดฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มันตาย
ข้อยยังงงงงอยู่ทันได้ปรับสภาพอยู่
นี่ระเบิดอันนี้ม่วนสุดแล้ว
เฮ้ยผมยุ่งเชิงถึงเราแนวเนี่ย
เปิดอันนี้หน่อย
เรือสองตัวครับ
ม่วนสุดแล้ว
โอ้ยพู้นล่ะอยู่ทางพู้นล่ะสามแยก บักติ่งอันนี้
เฮ้ยระเบิด
งาน
อัน
อันนี้ม่วนสุดแล้วดิ เปิดอันนี้ <chuckles>
สามแยกระบูพู้น
นี่ขึ้นขึ้นไปยังไงวะนี่ ลงไหนขึ้นไปได้ไหมอ๋อ
Awesome.
อ๋อโอเค
เดี๋ยวบักติ่งไอ้ต้นบักอันที่มันกดอันนั้นเมื่อวาน
ต้องเดี๋ยวอันนี้ลง
เดี๋ยวน่าจะอยู่ฝั่งน่าจะอยู่ฝั่งน้ำมูพุ่นละมึงจะนอนติ๋มนะบ่เอานะเดี๋ยวมึงเจอระเบิดอันนี้นี่นี่นี่
ยังมีฮอดการหยุดได้วะ
เรื่องน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เอามีฮอดน้ำมันเบิดติ
แม่น น้ำมันหมดกับ
ภาคพื้นภาคพื้น
อ่านไหม
ภาคพื้นดิน
เมื่อโกงแล้วมุ้ยอยู่เนาะ อ่ะคุณหยิบ
อยู่ไหนมึงออกมาได้แล้วเพื่อนมึงตายกันหมดแล้ว
ตายวงซ้ำ
เอา
เอ้า
บักไส้ติ่ง <laughs>
We are number one.
ตายห่าแล้วนึงก็แล่นหาว่าซั่น
เอาไปใส่ติ้งป่ะ
บักอั่น
We're the best.
บอกว่า
ซี เอ ติ่งนั่นแหมอ้ายบักมื้อวานนั่นแหมที่มันมากดอั่น
อ๋อ
ตอนที่มันอยู่ทีมเรา งงเพราะว่าข้อยว่าฟันดาบน่ะมันแล้วฟันดาบ
ปวดท้องว่ะ คือปวดท้องจะเป็นเขาหน่อย
นี่ระเบิดวงเอาระเบิดวงไปกินเอาระเบิดวงไปกิน